พบกับ sabaijung station วันนี้เรามาคุยกันเรื่องกุหลาบแดงค่ะ ใครชอบดอกกุหลาบสีแดงนะ วันนี้พี่จะมาแนะนำกุหลาบสีแดงต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกันเลยต้นนี้ค่ะ ต้น Red Pinocchio กุหลาบสีแดงค่ะ โอ้ดอกน่ารักตะมุตะมินะ ออกดอกก็จะลักษณะอย่างนี้ เป็นช่อเป็นพวงค่ะ เป็นต้นขนาดพุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ ตามข้อมูลที่หามานะคะ เขาบอกว่าเป็นกุหลาบพุ่มขนาดกลางที่สูงได้ถึง1เมตร20เซนติเมตรเลย แต่ว่าพี่ก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าต้นนี้ก็ลงดินได้สัก3เดือนค่ะ เขาก็สูงอยู่ประมาณเกือบ60เซนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Red Pinocchio กันหน่อยนะคะ Red Pinocchio เนี่ยเป็นกุหลาบจากอเมริกาค่ะ ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์สำเร็จในปี 1947 ก็ลงทะเบียนในชื่อ Red Pinocchio นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสีแดงแบบ Deep Red สีแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่มีกลิ่นหอม ดอกเนี่ยจะมีขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็มีกลีบดอกอยู่ประมาณ 25 ประมาณนั้นนะคะ ที่ได้ข้อมูลมานะคะ ทีนี้พินอคคิโอของพี่เนี่ยพี่ซื้อออนไลน์มา ในราคาต้นหนึ่งก็ประมาณ 100 บาทนะคะ แล้วเขาบอกออกดอกก็พอได้มาเนี่ยสิ่งที่ทำมาถึงบ้านพี่ก็จะถ่ายรูปไปเลยค่ะ เป็นกุหลาบที่ดอกดกมาก แล้วก็สีสันสดใส ทีนี้เราก็รีบถ่ายรูปไว้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยกุหลาบจากสวนน่ะพอเรามาปลูกเองดอกมันจะไม่ค่อยสวยหรือว่าขนาดดอกมันก็จะเล็กลงอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นมาถึงเราต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนเพราะเราจะได้ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ทีนี้กุหลาบพินอคคิโอที่ปลูกเนี่ยนะคะ ก็ได้ลักษณะเป็นอย่างที่เห็น ก็คือดอกเขาจะเล็ก เป็นกุหลาบที่ดอกเล็ก ลักษณะเป็นกุหลาบแบบคล้ายๆกุหลาบพวง กุหลาบหนูอะไรเงี้ยแต่ดอกเขาก็ใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะคะ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วแหละ อันนี้ไม่ถึง 3 นิ้วน่าจะประมาณ 2 นิ้วกว่า สีแดงสดใสเลยค่ะ แต่ว่าดูในของต่างประเทศเขาจะเข้มกว่านี้นะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ต้องบอกว่าทนค่ะ บานทนมากๆนะ บานทนมากๆ สวยค่ะ แล้วก็เป็น พุ่มเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะโตขึ้นนะ ในระยะเวลา 2-3 เดือนที่ปลูกลงดินเนี่ย ต้องเป็นบอกว่า เป็นกุหลาบที่ ตอนแรกพี่คิดว่าจะเลี้ยงยากกว่านี้นะ แต่ก็ได้ดีอยู่ตอนแรกๆเหมือนใบเขาทิ้ง คือร่วงไปช่วงหนึ่งอะค่ะ อาจจะไม่ชอบแฉะมากนะ พอดีช่วงนั้นฝนตกมากๆอะค่ะ สวยค่ะ แล้วก็บานทนจริงๆ บอกเลยว่าบานทนมาก ดอกก็มีขนาดนี้แหละ นะคะ แล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆ <laughs> จะเป็นกุหลาบหนูอยู่แล้วค่ะ นะคะ แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะ ที่เขาจากข้อมูลที่พี่ไปอ่านมาเนี่ย เขาบอกว่ามีกลิ่นหอม แต่ว่าอันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะ และเป็นกุหลาบสายพันธุ์เก่าแก่เลย ใคร ชอบกุหลาบสีแดงๆค่ะ ไปหามาปลูกกันเลยนะคะ Red Pinocchio ตอนนี้พี่เห็นในเพจหลายๆเพจเขามีขายอยู่นะ เป็นบางช่วง อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้เห็นอยู่หลายเพจเลยละค่ะ สวยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืม ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ